สำหรับงานประจำเดือนมีนาคม 2568 ของพวกเราชาวเกษตรพยืน ก็ยังคงไม่พ้นการออกรณรงค์ให้หยุดเผา บางวันพวกเราเองก็ออกไปช่วยหยุดเผา และบางวันก็ออกไปหาจุดที่ถูกเผาเอาไว้
พี่เจริญ เราเห็นยังกัน เจ้าผ้าคอยมายังนี่
หน่วย ตรวจสอบร่องรอย
เรากำลังมุ่งหน้าไปดูจุดความร้อนนะครับ ไปไปครับไป
ความเย็นประมาณ3 กิโลนะ
พื้นที่เผาวันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
5 ไร่
5 ไร่
เขาว่า
เขาว่า
มา
จุดความร้อนพยืนวันนี้ครับ
พื้นที่ 1.75 ไร่
เป็นพืชอะไรพี่
เป็นอ้อยครับ
อ้อยครับ
อ้อย โอเค
เป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างพื้นที่ที่เกิดจากการไถกบตอซังข้าวครับกับพื้นที่ที่ไม่ได้ไถกบตอซังนะครับเปรียบเทียบชัดเจนว่าสามารถการไถกบตอซังข้าวสามารถชะลอถ้ามันเกิดไฟไหม้สามารถชะลอการหรือว่า ลดความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบจากการเผานะครับมาก อันนี้คือแปลงที่ไม่มีการไถกบตอซังข้าวนะครับก็จะพบว่า เวลาเกิดไฟนะครับเกิดไฟพิบัติขึ้นมาก็จะมีอาการรุนแรงกว่าแปลงที่เกิดจากการไถกบนะครับ อันนี้จะไปอย่างรวดเร็วยิ่งถ้ามีลมนะครับ ก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับทำให้เกิดกระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับ ฝากเรื่องนโยบายรัฐบาลเนาะครับที่เพิ่นโครงการหยุดเผาอ่ะนะครับ เรื่องฝุ่นนี่แหละเพราะว่าทุกมื้อนี้มันฝุ่นมัน
เดี๋ยวนี้แพ็คโกไปแล้ว
ของ
รู้จักหมด
แล้วทีนี้นี่ตรงนี้เป็นที่ของบ้านเราปะ คนบ้านเราปะ
บ้านเราก็มี
เนี่ย
บ้านอื่นก็มี
แบบนี้นี่มันจะโดนตัดสิทธิ์ได้นี่
แล้วแต่เขาเถอะเขาติดเพียงเถอะว่าถ้าไม่ใช่นามผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นไรเอาไป
เฮ็ดจังได๋ได้ฮู้มันเผา
เผาไม่ได้ใช่ไหม
แม่น
เออดีแล้วดีแล้ว แสดงว่ารู้จักข่าวอยู่ด้วยเนาะถ้าเผามันจับดิแม่
โรงงานเขาก็บ่ซื้อแล้วมันบ่
นั่นแหละดีแล้ว
ตัดสดไปขาย
แต่ว่าแถวนี้นี่ไม่ค่อยเผา
ผมคิดอันที่ปีก็บ่เห็นเขาแต่ว่าแถวนี้